Very good, very good. Thank you, thank you.
นี่เราอยู่กันที่สนามปทุมธานีสปีดเวย์ครับ ก็เป็นจังหวะที่จะมีสื่อทางต่างประเทศนะฮะก็จะเข้ามาถ่ายทำเจ้านี่ฮะที่เห็นอยู่ข้างหลังตอนนี้ก็คือ Civic สาม ยู แซด ซึ่งเป็นรถ drift ของทางพี่ซัน สิบเอ็ด สิบหก Auto ซึ่งเราได้เคยไปถ่ายตอนที่เราไปทำอ่า Runstop Shop กันมาแล้วนะครับ ก็วันนี้ได้ข่าวมาเหมือนกันว่าจะเป็นการวิ่งแบบเต็มระบบก็เดี๋ยวเราก็ต้องมาติดตามดูกันว่าวันนี้รถวิ่งแล้วจะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวไปดูภาพกันครับอ่ะตอนนี้ก็ที่ทราบมาก็สื่อจากต่างประเทศตอนนี้ก็มาแล้วนะฮะเพราะนั้นคนที่เรียกว่าน่าจะรู้ดีสุดถึงที่มาของว่าเขามาจากหน่วยงานไหนอะไรยังไงก็นี่ครับ เราต้องมาคุยกับผู้ชายตัวเล็กร่างเล็กที่ชื่อว่าจิมมี่กัน
ครับ
นะครับ
มา
เดี๋ยวนะ หามุมนั่งผมก่อน
ครับ My name is Jimmy from เอฟ บี ไอ
<laughs>
<laughs> ก็นะครับเมื่อกี้ก็ได้คุยกับพอดีมีสื่อนอกมา
อืม
เอ่อให้ความสนใจกับรถสามประตูคันนี้
อือฮึ
เขามาจาก Super Street Magazine ซึ่งหลายๆคนคงจะได้คือคงคงรู้จักได้ยิน หรือเชื่อว่าถ้าเข้าเข้าเข้าไป search ใน Facebook ก็จะเห็นเอ่อ search คำว่า Super Street แค่เนี้ยมันจะขึ้นมาละ แล้วผมเชื่อว่าคนที่ดูติดตามเรื่องรถ ชอบรถเล่นรถ น่าจะได้กดไลค์ของเพจเขาแล้วเรียบร้อย เพราะว่าเพจนี้ดังมากในอเมริกา
ครับ เขาจะอยู่ในกลุ่มไหนหมายถึงว่าเขาจะอยู่มากเขาจะเขาจะมาในแนวไหนกลุ่ม Super Street Magazine
รถสวย รถซิ่ง คือถ้าถ้าผมเอ่อเปรียบเทียบก็เหมือนกับ Speed Hunter
อ๋อเออ
แต่จริงๆแล้วเนี่ย Super Street เนี่ยมามีมาก่อน
อือฮึ
ถ้าถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนก็คือเป็นหนังสือเหมือน เอ็ก โอ อ่ะ
อ่ะ
แต่ว่าก็ด้วยด้วยปีสมัยนี้หนังสือเริ่มหายไป กลายเป็นเอ่อ online magazine แทน เพราะฉะนั้นก็สามารถเข้าไปดูได้ใน Facebook เขา
อือฮึ
เอ่อเขาก็จะไปไปทั่วโลกอะไปรอบโลกเลย เพื่อที่จะไปตามถ่ายรถ รถสวยรถซิ่งอะไรก็ตามบนท้องถนน เออเขานัดเจอเขาอะไรเงี้ยเพราะว่าเอ่ออย่างอย่างอย่าง อย่างเขามาอยู่เขาบอกเขานี้เขามาสองอาทิตย์ละ และเขาก็บอกเขาเคยมาอยู่เมืองไทยสองปี เออเขาก็มาอยู่มาแบบใช้ชีวิตอยู่เมืองไทยเลย เจอรถสวยเขาก็ถ่ายแล้วก็ส่งไป
อือฮึ
ว่าเป็นเป็นอาชีพที่ ดีนะ
แล้วเขามาพอเขาเห็นรถคันนี้แล้วเขามีความรู้สึกไงบ้าง
เขา เขาเขาเขาโอ้โหอาหาเลยเพราะว่า เอ่อสามประตูขับหลังทั่วโลกก็มีแหละ
อืม
ใช่ไหมแต่ว่าคันนี้น่าจะเป็นคัน แรกๆมั้งที่เป็นเอ่อเป็นเครื่องยู
อืม
เอ่อเขาเมื่อกี้คุยกับเขาคร่าวๆเขาบอกเขาก็ชอบตรงที่ว่าเป็นรถญี่ปุ่นเครื่องญี่ปุ่นถึงแม้จะเป็น วี แปด เป็นเครื่องญี่ปุ่น
อืม
เพราะว่าถ้าเป็นอเมริกาคงเป็น แอล เอส
อ่า แอล เอส วัน อะไรก็ว่ากันไป
อ่าอะไรก็ว่าไปมันเครื่องอเมริกัน เขาก็โอเคเขาบอกเขาชอบตรงที่ว่ายังคงคอนเซปต์เป็น เจ ดี เอ็ม
อืม
ใช่ไหมรถญี่ปุ่นเครื่องญี่ปุ่นช่วงล่างก็ทำมาเต็ม อ่าเดี๋ยวเขาก็จะรอรอดู รถคันนี้วิ่ง
อ่ะ
ว่ามันจะออกมาเป็นยังไง
ครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูแล้วกันบรรยากาศการ ทำของสื่อเมืองนอกเขาว่าเขาจะมาถ่ายทำอะไรไงบ้างแล้วก็วันนี้เราอาจจะได้เห็นจากคราวที่แล้วที่เราเคยดูตอนที่รถวิ่งกันตอนกลางคืนใช่ไหม
อ่า
วันนี้เราจะได้ดูรถคันนี้วิ่งตอนกลางวันเห็นกันแบบชัดๆกันเลยเดียวว่าเจ้า
ถูก
Civic 3UZ จาก สิบเอ็ด สิบหก Auto Wheel and Tyre
ครับ
จะวิ่งได้อร่อยขนาดไหน
เดี๋ยวมาดูปอนฮะปอนเอ่อ injection จะเป็น
หรือปอนดีวัน
<laughs> จะเป็นคนเอ่อคนขับให้ดู
<laughs> ครับผมอ่ะไปดูกันครับ
นะครับ ครับ
เป็นไงพี่เบียร์วันนี้เรา
สวัสดีครับ
มาดูเขาสื่อมวลชน
ใช่
หลากหลายค่าย
วันนี้หลายผมว่าโหเยอะนะ
เยอะนะ
หลาย ๆ หัวเลยมา มาดู มาดูแล้วมา มาดูรถคันนี้ดีกว่า ว่าเฮ้ยกว่าจะกว่าจะมาเป็นเจ้า
อืม
สามประตู สาม ยู แซด คันนี้เนี่ย มันผ่านนู่นผ่านนี่มาเยอะจน จนเมื่อถึงวันหนึ่งที่ เฮ้ย ทุกคนพร้อมใจหรืออีกหลาย ๆ คนพร้อมใจพร้อมจะมา มาดูมาสัมผัสมันไอ้สื่อหลาย ๆ หัวนะ เพราะนี่สังเกตนะหนุนลองดูมี เรานับได้ตั้ง
โอ้เยอะนะ
เยอะนะ มีมีมีสี่ห้าหัวที่กำลังมานั่งนั่งนั่งทำอยู่
เยอะ อืม
เออ แล้ว runstop ก็เป็นหนึ่ง
พี่เบียร์เองก็คือคนที่อยู่กับรถคันนี้มาตั้งแต่ตอนเริ่มโปรเจกต์
มาตั้งแต่ต้นเลยตั้งแต่กับกับ พี่ซันสิบเอ็ดสิบหกตั้งแต่ต้นเลยตั้งแต่ไม่มีอะไรเลยมีแต่ มีแต่โครงการ มีแต่โครงการว่าเฮ้ย
อืม
พี่ซันมาปรึกษาให้พี่เบียร์เรามาทำรถอะไรกันอย่างนี้สักคันกันดีกว่า ก็เลยได้นั่งคุยกัน
อืม
เอาซากมาให้ดู เอาซากมาให้ดูว่าเฮ้ยเนี่ยซากคันที่ผมจะสร้างพี่ ผมยังคุยกับพี่ซันเลย ไหวเหรอวะพี่ <laughs> ไหววะพี่ ก็ก็ก็ได้ทำมาประมาณสักปีปีหนึ่งเออปีหนึ่งได้ได้เริ่มแล้วมาปั้นนู่นปั้นนี่ก็ช่วยกันดีกว่าครับ
อืม
เพราะว่ามันไม่ไม่ใช่มีเพียงแค่แค่ Runstop แค่สิบเอ็ดสิบหกยังมี partner อีกหลายๆ หลาย ๆ ท่านที่ที่มาช่วยทำให้ตัวสามประตู สาม ยู แซด คันเนี้ยมีทุกวันนี้ อ่ามีทุกวันนี้ดีกว่าอ่าไม่ว่าจะเป็นคุณแฟรงค์จาก
อืม
Juno Concept เอง ใช่ คุณแฟรงค์ก็ช่วยช่วยช่วยดูแลในเรื่องของโช้คอ่า
อ่า
พวกห่วงต่างๆนะครับผม หรือจะเป็นทาง Liquid เอง Liquid Moly ที่ดูแลในส่วนของของเหลว
ครับ
ใช่ครับผม แล้วก็ยังมีอีกเยอะครับ Cosmic ก็ได้อ่า
อืม
จะเป็น Runstop แน่นอน Runstop เราดูแลเรื่องเบรก หรือจะเป็นพวกฝาคาร์บอนของพี่ม่อน อ่า พี่ม่อนซ่าใช่ไหมครับ
คาร์บอนบายมอนซ่า
คาร์บอนบายมอนซ่า อ่า
อืม
อีกอีกอีกหลาย ๆ เจ้าที่ที่ที่ไม่สามารถเอ่ยหมดนาทีแต่ผมว่าทุกๆ partner ต่างต่างก็ภูมิใจที่ ที่ไอ้คันเนี้ย ไอ้โครงคันเนี้ย ไอ้ซากคันเนี้ย
อืม
มันเป็นอย่างนี้ได้
ได้
อ่า ใช่ครับก็
ครับ
ฝาก ฝากดูฝากติดตามนิดนึงครับ แล้ว ได้ได้ได้ driver ที่ดี
อ่า
อ่า อันนี้อันนี้ต้องต้องพูดเราเราเราได้ driver ที่ได้ เอ่อ พี่ปอนเตชะพล
ครับผมปอนดีวันเราเอง
อ่า ปอนดีวันเรานี่เองมามา
ครับ
มาช่วยอยู่หลังพวงมาลัยรถคันนี้
ครับผม
เพิ่มความมันขึ้นมาอีก
อ่านี่แหละครับ
อ่าฮะ
ก็เป็นในส่วนของผู้ที่เรียกว่าอยู่เริ่มต้นโปรเจกต์กันมาเลยทีเดียวนะครับ กับเจ้า Civic 3UZ คันนี้ครับ
ตื่นเต้นมาก ในขณะที่เอ่อพี่ปอนกำลังจะ drift เนี่ยครับจะมีการทดสอบรู้สึกใจตุ้มๆต่อม
กลัวรถมีปัญหาอีกไหม
อืมกลัวครับ เพราะว่าทุกอย่างมันไม่ได้มีการ complete นะ ผมก็มีอุบิเหตุในการแก้ไขนู่นนี่นี่นั่น หลังจากที่เราโชว์ตัวที่สวนนงนุชวันที่ ยี่สิบหก มกราหลังจากนั้นก็คืองาน Connection ที่เอ่อสนามปทุม หลังจากนั้นประมาณสัก สามวัน สี่ วัน คุณแฟรงก์ก็ติดต่อมาว่าเอ่อนิตยนิตยสารจากอเมริกาขอมาถ่ายทำหน่อยนะ รู้สึกตื่นเต้นอะ
โอเค
รู้สึกตื่นเต้นมากครับดีใจมาก
งั้น งั้นเดี๋ยวเรามาลุ้นตอนท้ายดีกว่าว่ารถที่พี่ซันทำและแก้ปัญหาตอนนี้จะจบไหม และจะได้วิ่งจริงๆ ได้ drift จริงๆ ได้หรือเปล่านะ
โอเค
โอเคครับ
โอเค แล้วเราไปชมกัน โอเค ครับผม
Man. Oh, that was great. Oh man. Very good, very good. Thank you, thank you. Oh,
เป็นไงรถเป็นไงบ้าง
ครับดีครับพี่ ยอด
thank you, thank you.
ฟันแดงแป๋เลย <laughs> พอได้นะพี่พอได้นะครับ
Wow. The sickest Civic I've ever been in. Yeah. Wow.
นี่เป็นเรื่องราวทั้งหมดของวันนี้ครับสำหรับเจ้า Civic 3UZ ที่ก็ได้มาเรียกว่าออกสื่อกันเลยทีเดียวนะครับ ก็ถือว่าเป็นการออกสื่อนอกด้วย แล้วก็ที่สำคัญยังได้มีโอกาสได้เป็นการ shakedown test นะครับ เป็นการทดสอบก่อนการวิ่งจริงนะครับ ก็ผลงานออกมาได้ดีครับ ก็เรียกว่าหลายๆคนก็พอใจกันเลยทีเดียวสำหรับในครั้งหน้าครับ Vlog ของเราจะพาท่านผู้ชมไปดูอะไรมันๆอะไรสนุกสนานกันอีก มาติดตามต่อในครั้งหน้าครับ อย่าลืมครับ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยทางช่องของ Runstop Official กันด้วยแล้วกัน โอกาสหน้าได้กลับมาพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ